สวัสดีครับคลิปนี้เราเป็นคนที่สงสัยว่าผ้ายันที่หลวงปู่ศูนย์รุ่นมหาทรัพย์
มหาโชคครับ มหาโชคโภคทรัพย์
มหาโชค โภคทรัพย์นะครับ ที่ครูเจมเป็นเป็นประธานในการจัดสร้างเพื่อหาทุนไปทำอะไร
ตอนนั้นคือก็ทำถวายเรื่องซุ้มประตูนะครับแล้วก็บำบำรุงค่าทหารหลวงปู่ครับ
ครับผม
อันนี้ออกมาตั้งออกมาเป็นปีแล้วครับ
ออกมาเป็นปีเราจะรู้ว่าหลวงปู่เสกแล้วมีพุทธคุณไหมหรือไม่นะครับหลวงปู่ศูนย์ถ้าหลวงปู่ศูนย์ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ท่านให้ตัวเลขมายังคลาดเคลื่อนไปนิดนึงนี่
ต้องเปิดไฟ เปิดไฟนะ
<laughs> เดี๋ยวคราวหน้าจะไปขอใหม่ครูเจมส์ครับผ้ายันผืนนี้เรามีอะไรบ้างอธิบายให้ฟังนิดหนึ่ง
อ๋อผ้ายันผืนนี้นะครับ
อ่า
ก็ ยันนะครับจะอาจารย์อาจารย์ท่านเขาจะเสก
หันหันหน้าหันหันหน้ามันนิดหน่อย
จะเสกยันมานะครับ
อ่า
คือจริงๆตอนที่เราบอกบอก concept อาจารย์ที่เขาเขียนยันให้เนี่ยว่าเราอยากได้ concept ก็คือเราเลยทำใหม่
ครับ
ทำใหม่ก็คือให้เขาทำเป็นรูปถุงเงินถุงทอง
ครับผม
กองกองเงินกองทองแล้วตัวพญานาคเนี่ยท่านก็ทำใหม่หมดเลย
ครับ
ท่านก็เลยสอนว่าเวลาวาดพญานาคเนี่ยให้ดูเกล็ดมันจะมีเกล็ดเป็นเกล็ดตาย
ครับผม
ครับผมแล้วในส่วนเนี่ยก็จะมีมียันคุ้มคุ้มภัยนะครับ มีณมหาลาภณเศรษฐีณโภคทรัพย์
ครับ
แล้วก็มีณพระศิวลี
ครับผม
แล้วก็มีคาถาพระศิวลีเรียกทรัพย์ แล้วก็มีณลือชานะครับแล้วก็ณสร
ครับผม
อืมอืมอืม
นารายณ์
ครับผม
อาจารย์ใส่มาเนี่ย อันนี้จะเป็นรูปแบบรูปแบบนี้ยังน่าจะ
อ่า
น่าจะเป็นช่วงเป็นที่แรกๆที่ทำแบบนี้ครับ เพราะส่วนมากยันพระศิวลีจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ครับ ครับผม
อืม
ครับผม
อ่า
อืม
อาจารย์เอครับถ้าเราเจอผ้ายันอย่างนี้เนี่ยเราตีความโดยไม่ต้องมองเลยว่ามีพุทธคุณด้านไหนเนี่ย
ครับ คืออย่างเงี้ยมันชัดเจนนะ
ครับ
มันจะคือยันพวกเนี้ยส่วนมากคนจะต้องแปะไว้ ใส่กรอบหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเอาไว้เกี่ยวกับการค้าขายนะครับโชคลาภโภคทรัพย์โดยตรง
ครับ ครับผม ครับผม
นะครับคือมองมองมองภาพนะก็มีพระศิวลีนะครับมีพญานาคมีถุงเงินถุงทองอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ
ก็บ่งบอกแล้วว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องโภคทรัพย์
ครับ
นะครับประมาณนี้นะครับก็การค้าขายเอาไว้ ที่โต๊ะทำงานอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
นะครับได้
โอเคเดี๋ยวเราจะมาทดสอบพุทธคุณกัน
ครับ
เพื่อให้รู้แล้วรู้รอดเลยครับว่าเป็นยังไงนะครับ
ครับ
นี่นี่นี่ อ่ะเชิญครับ เราจะเทิร์น เวลาเวลาจับนี่เราแตะหรือกำ
กำอย่างนี้ก็ได้ครับจริงๆแตะก็ได้ถ้าถ้ากำจะเดี๋ยวจะยับ
อ่า
อย่างนี้ก็ได้กับพับอย่างนี้ก็ได้ครับเหมือนกัน
อ่า
พับอย่างนี้ไปเลยเนี่ยพับแล้วก็จับอย่างนี้ก็ได้ครับ
ครับผมอาจารย์วางดีกว่าผมอยากจะเห็นภาพสวยๆวางวางวางแล้วมือจิ้ม
อย่างนี้เนาะอ่าวางก็ได้ อ่าวางนี้ก็ได้นะครับแล้วก็มือจิ้มก็ได้ นะครับมันมันได้ได้หลายรูปแบบเนาะ
ครับ
อันนี้ผมก็จะอ่ะ ผมก็จับอย่างนี้แตะไปเงี้ย อ่าเนี่ยเริ่มมาแล้วเมตตามานำมาแล้วเห็นป่ะ อันนี้กันโรคกันภัยด้วยนะ อ่าโชคลาภเห็นไหมเขาฝากเรียกเนี่ยนะครับ โชคลาภเนี่ยก็มีก็มีเทพเทพเทวดาดูแลรักษาข้างในนะเป็นองค์พญานาคด้วยนะครับ โอ้โหนี่แรงด้วยหมดแรง การคุณใส่ได้ นะครับ แคล้วคลาด ถือว่าแรงมากๆนะครับอันนี้นะครับเหมือนจับเหรียญมาโชคทรัพย์เลย
ครับผม
ใช่เป็นเมตตาโชคลาภแคล้วคลาดคงกระพันอะไรเนี่ยเขาอยู่ในนี้หมดเลยนะครับการคุณใส่อาถรรพ์ต่างๆได้นะการโรคกันภัยเขามีหมดเลยครบหมดเลย
ครับ
นะครับแต่เขาจะเด่นมากกับเกี่ยวกับโภคทรัพย์นะครับเมตตาโชคลาภที่นำ
ครับ
นะครับที่นำๆเนี่ยที่เห็นก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ
อาจารย์เอครับผ้ายันกับเหรียญนี่ทำไมมีคุณสมบัติเหมือนกัน ในในการจับพลังพุทธคุณ
อืมผมว่าน่าจะอยู่ที่อ่า อ่าหลวงหลวงพ่อหลวงปู่สูนนั่นนะครับอยู่ที่เกจิอาจารย์ที่ท่านเสกลงมานะครับเพราะว่าเป็นลักษณะเป็นรูปแบบเดียวกันนะครับคือเป็นพระศิวลีแล้วก็มีพญานาคราช
ครับผม ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็เกจิอาจารย์ที่ปลุกเสกก็คือท่านเดียวกัน
ครับผม
นะครับรูปแบบทั้งพยานและเหรียญก็คือลักษณะที่คล้ายกันนะครับฉะนั้นกำลังฤทธิ์ต่างๆนะครับแล้วก็เทวดาที่เขามาสถิตดูแลก็เป็น รูปแบบเดียวกันนั่นเอง
อาจารย์ทดลองอีกเที่ยวหนึ่งว่าจะท่าเหมือนเดิมไหม
เหมือนที่
อ่าเดี๋ยวอาจารย์อาจารย์ลองเลยใกล้ๆเลย
อ่าฮะโอเคนะครับ
อันนี้แบบกำกำมือ
ยังไงนะเอากำอย่างนี้เลยครับ
ครับผม
โอเค ต้องพับก่อน
ครับ
คือเดี๋ยวนี้นะครับที่ที่ปลุกเสกแล้วครอบคลุมหลายๆด้านเนี่ยนะครับผมว่า มันมันมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นะครับ เห็นว่าก็จะเมตตานะครับ โชคลาภเรียกนะครับ เนี่ยขึ้นข้างบนอย่างนี้นะครับ อันนี้แคล้วคลาดมหาสะท้อนด้วยนะ เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เนี่ยจะประมาณนี้นะครับก็อยู่ โอ้หยุดก่อน นะครับก็ค่อนข้างเหนื่อย
ครับผม
นะครับก็คือถ้าเกิดของวัตถุมงคลที่เขามีพุทธคุณสูงจะเป็นอย่างนี้จับแล้วรู้สึกเหนื่อยเลย
ครับผม
เสียงแห้งเลยนะครับก็มีมีหมดเมตตาโชคลาภแคล้วคลาด ถึงคงกระพันด้วยนะครับ
ถึงคงกระพันด้วย
ถึงคงกระพันด้วยเขามีด้วยนะครับแล้วก็การคุณใส่ด้วย นะครับ
นี่ครับ อาอาอาจารย์เจมส์ ผ้ายันชุดนี้ทำมาเยอะไหมตอนทำ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าผืนเองครับ
ผืนละเท่าไหร่
ตอนนี้ครับตอนนี้ตอนนั้นผืนจองใช่ไหมครับ
ตอนนั้น อ่า
จองเก้าสิบเก้าบาทเองครับ
ตอนนี้อ่ะ
ตอนนี้ราคาน่าจะประมาณสามร้อยกว่าสามสี่ร้อยแล้วครับ
อ้าวทำไมไม่ทำมาเยอะเลย
อืม
มันมันเราไม่ได้ทำเป็นพุทธพาณิชย์ครับตอนนั้น
ตอนนั้น
ตอนนั้นก็คือทำกะว่าจริงๆก็อยากจะให้คณะลูกศิษย์หลวงปู่หรือคนผู้ศรัทธาเนี่ยเอาไปไว้ใช้
ครับผม
อืม
เพราะว่าจริงๆเหมือนที่อาจารย์เอเคยบอกนั่นแหละว่าพวกอักขระเลขยันต์เนี่ยจะมีพลังแล้วพลังบารมีของหลวงปู่กับพลังบารมีของพญานาคและพระศิวลีด้วยครับ
อืม
ขนาดนั้นเลย
ครับผม
อ่าคุณเจมส์ครับ อ่าได้มีส่วนร่วมในการสร้างวัตถุมงคลของ อ่าหลวงปู่ศูนย์กี่รุ่นแล้ว
ก็มีเหรียญมหาโชคทรัพย์ครับ แล้วก็สมเด็จพระสมเด็จวชิรปราการครับ
ครับผม
ครับผมที่มีที่ที่สร้างมา
ครับผม
แล้วก็คนเอาไปใช้ก็เกิดพุทธคุณ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
อืม
ผมก็รู้สึกดีว่าเอ้ยจริงๆมาวันนี้พอเรามาเจออาจารย์เอเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราดีใจพอเห็นหน้าอาจารย์เอเนี่ย
ครับผม
ผมสามารถทำให้คน ไม่เชื่อผมตัวผมก็ผมก็พูดแต่คลิปแรกผมก็ไม่เชื่ออาจารย์เอตั้งแต่แรก
อาจารย์เออาจารย์เอแสดงละครให้ดูหรือเปล่า
ใช่ แต่ตอนตอน
หรือจับพลังเอาใจเราหรือเปล่า
ใช่แต่ตอนเนี้ยผมสามารถมีเขาเรียกว่าผู้ศรัทธาเนี่ยโทรเข้ามาคุย เราก็สามารถบอกต่อบุญว่าเฮ้ยพี่ ถ้าพี่เอาไปเนี่ยพี่อย่าลืมอย่างแรกเลยใครจะใช้เช่าวัตถุมงคลเนี่ยไป ผมจะบอกพี่พี่อย่าลืมทำบุญนะ
อ่า
อย่างแรกเลยสองพี่ลองปรับเปลี่ยนชีวิตตัวเองมาสวดมนต์ดู
ครับผม
แล้วก็ทำให้เนี่ยเหมือนเราก็บอกว่าเนี่ยพี่ดูดูอาจารย์เอเขาท่านสอนมาคือ จริง ๆ อันเนี้ยหลวงปู่ท่านเสกมาแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้ความมงคลถูกไหม
ครับ
อืมครับ
ครับอาจารย์
ครับ
เราก็ต้องไปปฏิบัติตัวเป็นคนดีอย่างน้อยก็เข้าวัดสวดมนต์แล้วถามว่า
ใช่
มีคนที่ประสบความสำเร็จ อันนี้เราพูดในเรื่องในเรื่องหวยเรื่องอะไรเนี่ย มีคนถูกหวยเป็นล้านเลยนะครับ
เฮ้ย
อืม
เป็นล้านจริง ๆครับ
จริงๆเหรอ
จากเปลี่ยนคือจากคนที่ไม่ไม่เคยสวดมนต์ดีกว่า
อืมอืม
อ่า
แล้วเรา
กลับมาสวดเนาะ
เราผมจะใช้คำว่าเหมือนจะใช้พูดแล้วขนลุกใช้คำว่ารวยด้วยพุทธคุณ ผมใช้คำนี้เลยครับ
อืมอืมอืม
เพราะตอนนี้อย่างผมเนี่ย
ครับผม
หรือผู้ศรัทธาคนอื่นเนี่ย แต่ก่อนใส่พระ บอกอุ้ยพี่ใส่พระมานู่นแล้วบอกพี่ ไม่จำเป็นต้องเหรียญมหาโชคก็ได้หรือแต่ถ้าเกิดว่าพี่ใส่พระที่มีพุทธคุณ
ครับผม
แม้แต่ว่าอ่าผมยกตัวอย่างครับครูบาอาจารย์เคยบอกบอกบอกมาว่า อย่างพระหลวงพ่อกลวยเนี่ยแพงมาก แต่แค่หลวงพ่อกลวยไปเสกถูกไหมอาจารย์องค์ละสองร้อยองค์ละร้อยพุทธคุณเท่ากันหมด
อืมอืม อืม อืม
ก็เหมือนที่อาจารย์เอบอกว่าเวลาอาจารย์เอจับพลังเนี่ย ถ้ามีมีพลังเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเป็นองค์ละล้านเลย องค์ละร้อยก็มีพลังพุทธคุณ
ครับ องค์ละล้านอาจจะไม่มี
ใช่ ใช่ครับ
องค์ละล้านอาจารย์เอเล่าฟังนิดนึงเคยจับองค์ละล้านไม่ขึ้นมีไหม
โอ้จับหมดนะองค์ละล้านสิบล้านสิบห้าล้านสิบล้านจับ
อ่า
จับแล้วไม่มีแบบไม่ได้ผ่านพิธีพุทธเสกบางทีเขาก็ไปเสกมานะเขาก็กันไว้แต่ว่าคนที่เขาตรวจพุทธคุณได้แบบพื้นๆอ่ะเขาก็จะบอกเฮ้ยมีแล้วอันนี้ใช่แต่เราเราตรวจลึกไงเราตรวจลึกพอไปเจอปุ๊บโอ้โหแม่งสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองมันไม่ใช่แล้วไง
อ่า อ่า อ่า
นะครับ
อาจารย์พอไปบอกสิบล้านห้าล้านไม่มีพุทธคุณเนี่ยอาจารย์เขาถอดสีไหม
คืออันนั้นอ่ะ เขาก็ไม่ถอดหรอก
เขาไม่ถอด
ไม่ถอดหรอกไม่น่า
แต่เขามาทดสอบเฉยๆ
ทดสอบเฉยๆ
เขาแขวนต่อ
ครับคือสิบล้านไม่ได้แฝง
อ่า
ส่วนมากเขาจะให้รูปให้ดู
อ่า
ครับจากมือถือนี่แหละดูให้หน่อยองค์นี้สิบล้านองค์สิบห้าล้านองค์นี้อุ้ยองค์นี้ต้องสามสิบล้านนะอะไรอาจารย์ดูให้หน่อยอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
เพราะว่าผมเชื่อได้เลยพระองค์ยี่สิบสามล้านไม่มีใครกล้าห้อยหรอก
อ่า
ใช่ครับ
แม้แต่เซียนเขาก็ไม่กล้าห้อยของเขาเอง
เฮ้ยเดี๋ยวผมผม
พวกนี้ต้องไม่ขายอย่างเดียว
เดี๋ยวผมจะเอาภาพพระคนอื่นเนี่ย
อืม
มาให้อาจารย์เอจับ
อืม
อ่าแต่ไม่ไม่ไม่โชว์ภาพพระ
<laughs> อืมครับ
บอกว่าสมเด็จองค์นี้เขาบอกว่าสี่สิบล้านห้าสิบล้านเอามาลองจับวางดูโทรศัพท์ดูว่า
ครับ อืม
มีพุทธคุณไหม
ครับ
ส่วนเราจะปิดเผยเปิดปิดปิดบังไว้ไม่ให้คนรู้ว่าอะไร
<laughs> ครับ
ครูเจมส์ครับตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่วัดหลวงปู่ศูนย์ครับ
ก็เดี๋ยวจะมีการจัดสร้างเหรียญท้าวเวสสุวรรณครับ
ครับ
ครับผมก็จะออกเปิดบูชาถึงประมาณเดือนกุมภาครับแล้วก็จะมีการจัดจัดหล่อที่ที่วัดเลยเป็นครั้งแรกของวัดครับ
อ่า อ่า อาจารย์เอจะมอบแผ่นอะไรให้เขา
ครับ อ๋อแผ่น
อ่า
คืออันเนี้ยนะครับ เออผมจะพูดถึงถึงแผ่นถึงตะกรุดก่อนนะครับ
อ่าตะกรุดก่อน
คือตะกรุดเนี่ยนะครับ บางคนน่ะเข้าใจผิดนะครับ ผมสังเกตดูแล้วผมก็เจอเยอะนะครับ
ครับ
คนอ่ะจะเอาตะกรุดที่แบบเขาขี้ออกมา
ครับผม
เขาขี้ขี้มาออกมาเป็นแบนๆออกมาแล้วก็มาดู เหมือนบางคนชอบอยากดูไงไอ้ข้างในเป็นจานเป็นอะไรเงี้ยแต่พอขี้มาแล้วปุ๊บเนี่ยนะเขาเสื่อมเลยนะ
อ๋อ
นี่คืออาถรรพ์เลยนะผมบอกเลยเขาเสื่อมจริงๆแล้วผมเจอเยอะแยะเลยไอ้คนที่เอามาให้ผมดูหลายคนมาก เอาที่เป็นแผ่นๆที่ว่าถูกขี้ออกมาแล้วเนี่ยมาให้ดู บางคนก็ขี้ไปแล้วแต่พับไม่นั่นน่ะมาให้ดูก็เสื่อมหมด ไม่เหลือเลยแปลกมาก แต่ถ้าเขาเป็นอย่างเหมือนเหมือนเราไปทำอะไรโดยที่เหมือนครูบาอาจารย์เขา
ตอนเสกแล้ว
ผูกไว้
อ่า
ม้วนไว้
เขาผูกไว้อะ
ครับ
อ่า
แต่เราอะเราไปแกะ
อ่า
แกะท่านไหนมึงอยากแกะมึงอยากแกะมึงมัน
อ๋อฝากถึงคนที่ชอบแกะผ่าดูสงสัย
ก็ถอนออกหมดเลย ใช่ครับใช่ครับ นี่มันเป็นข้อเสียของการที่ที่ผมไม่รู้นะ อาจจะเป็นในเรื่องของพุทธศิลป์ก็ได้ หรือเป็น
ครับ
เราอยากจะดูในเรื่องอักขระความสวยงามหรือของครูบาอาจารย์ก็จริงแต่ว่าหารู้ไหมว่าพอแกะมาปุ๊บเราได้เห็นนั่นแหละ
ครับผม
เราได้เห็นนั่นแหละว่าเฮ้ยอักขระเป็นแบบนี้ แต่ พุทธคุณเขาจะไม่เหลือเลยนะเขาจะเสื่อมหมดเลยนะ
ครับ
ผมเชื่อเลยเขามีกุศโลบายครูบาอาจารย์อ่ะเหมือนแบบ
อ่า
เขาเรียกยัดเข้าไปแล้ว แล้วก็ผูกเข้าไปแล้ว แต่เราอ่ะเหมือนเหมือนเอาผมผมไปเปรียบเทียบเหมือนเหมือน
อ่า
อ่าหม้อหม้อดิน
อ่า
ที่เขาเอากักวิญญาณไว้เอาผ้าปิดเหมือนแม่นาคอะจับ
อ๋อ ผ้าปิดไว้แล้วไปเปิด
ดูดูหนังเนี่ยนะ
<laughs> ครับ
จับถ่วงน้ำไปเนี่ยบางทีอยู่ดีคืนดีคนทอดแหขึ้นมาแล้วมาเปิดออกเรียบร้อยเลยอย่างเงี้ยเขาก็ออกมาแล้วก็เห็นไหมมันก็ลักษณะคล้ายๆกันคือ แต่อันเนี้ยมันเป็นการที่เหมือนท่านผูกไว้ แต่เราไปเปิดคายออกมาแต่คายออกมาเนี่ยเขาออกแล้วเขาหายไปเลย
ครับ ครับผม
อืม
ใช่ไหมอันนั้นก็ออกจากหม้อก็คือหม้อเปล่าแล้วไม่มีอะไรถูกกักไว้ใช่ไหมเหมือนกัน
ครับ
อันนี้เหมือนเหมือนเขามีพุทธคุณอยู่ แต่ถูกขี้โดยที่เรารู้เท่าไม่ถึงการก็ดี หรือเราอยากจะดูอะไรก็ดีนะ
ครับ
คือแนะนำนะสำหรับตะกรุดที่เป็นที่ขี้ออกมาแล้วเนี่ยนะครับ
เอาไปหล่อพระเนี่ย
เอาไปหล่อพระได้นะครับ
แต่อย่ามาใช้เดิม
แต่ใช้ไม่ได้ครับ ใช้แล้วมันมันไม่มีผลแล้วเพราะว่าพุทธคุณมันหายมันเสื่อม
ครับ
นะครับ อันนี้คือในแง่สายพุทธคุณที่ผมเจอ
เขามีเขามีคาถา มีคาถาม้วน
ใช่ครับ เพราะว่าอันนี้ผมเจอเยอะเจอหลายเลยแล้วก็คนมาให้ผมดูเยอะแล้วก็คือเฮ้ยผมก็เฮ้ยแปลกดีว่าทำไมมันมันเป็นงี้ไปได้
ครับ ครับ
คือเรายังงงเรายังอึ้งเราไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้เพราะครูบาอาจารย์เสกมาแล้วมันน่าจะแบบ
เสร็จแล้วก็แล้วไป
แบบ แบบจะแน่นแล้ว
อ่า
คงอยู่ถึงเราจะทำอะไรน่าจะคงอยู่ แต่ไม่น่าเชื่อว่าพอขี้มามันหายได้ เอองง
ครับผม
นะครับ
นี่นะครับ คลิปที่ผมทำทั้งหมดกับอาจารย์เอ
ครับ ครับ
เรื่องพลังพุทธคุณนะครับ
ครับ
ไม่เชื่อกดข้ามไปเลย
ใช่ครับ
สำหรับคนที่เชื่อ
ก็ได้ความรู้ไป
ก็ได้ความรู้ไปนะครับ
ใช่ครับ ได้ความรู้ไป
ครับแค่นี้ครับ
นะครับ
สวัสดีครับ
<laughs>